นะคะ ไหนคุณลองทำให้เธอดูก่อนถ้าเป็นสองอาจารย์สองท่านทำแล้วเป็นอยู่ นักเรียนก็จะไม่ผิดพลาดอะไรแล้วล่ะถ้าเกิด นักเรียนวิ่งไปทำที่ข้างล่าง ครูอยู่ข้างล่างรอนะคะนักเรียนเนาะ
สังเกตนะครับมันฝรั่งจะแหว่งๆนิดนึงครับโอ้ ดูจากการ
นั่งร้อยมาลัยที่บ้านทุกวัน
นี่ ดูจากการปอกมันฝรั่ง นะจิตจิตจิตเร็วเนาะ คนอะไรอ่ะ
จะมาทำมันบด
ทำอะไรมันฟับมันบดเหรอ เป็นไฟทอดเหรอวันนี้
สำหรับคนที่ทำ
โอ้นี่คือแท่งมันฝรั่งนะฮะ
ได้ค่ะ
โอ้เอาไปทอดแล้วฮะเนี่ย ครับเป็นไฟครับ คือเฟรนช์ฟราย
เธอทำใจ
อยู่โต๊ะไหม
นิโคลัส อัลวาเอดิสัน ไม่ได้สร้างหลอดไฟเสร็จภายในวันเดียว บรรยากาศมันน่านอนมากเลย กินอะไรอ่ะ
ขนมค่ะ
<laughs>
คุณบีม จริงๆครูให้มัดทีละชิ้นเนาะ เฉลี่ยกันเองเหรอ เดี๋ยวมันก็เฉลี่ยกันเองมาลำบากมากเลย นะคะ
วัดทั้งหมดแล้วจับหารเลยอะ
ใช่ฉันคิดว่ามันจะทำ
วัดทั้งหมดแล้วจับหาร
ก็ถือว่าเป็นยุทธวิธีของเธอบังเอิญว่าครูมาเห็นพอดี
ตาด้าลงไปหรือยังอ่ะ ไหนดูซิมันเดือดหรือยัง ว้าว
ใส่มือไม่ได้
Amazing จากวันแรกเป็นกล้องโปร
ไอ้พี่ทำอะไรกันอ่ะพี่ทำอะไรกันอ่ะ
เหมือนกันอะ
เอามันฝรั่งมาพี่ทำอะไรอ่ะไปถ่ายดิ กินไหมอาหารอยู่กินไหมนี่ไง MasterChef ตัวตึง MasterChef
ไม่กิน
หากล้องมา
เฮ้ย ทำอะไร ตอนนี้กำลัง ผสมเลือดนะครับ เดี๋ยวมาตามมาตามมาตามมา
อันนี้แลบอะไรแลบอะไร
แลบเลือด
ที่อะไร
hemolysis ของเซลล์เม็ดเลือดแดง อันนี้สารละลายกลีเซอรอลนะครับ ตามมาตามมาตามมา
เลือดอยู่ไหนวะ
2 ชั่วโมงโอเค
ดูนะครับดูนะครับ
ที่นี่ครับ
แป๊บแป๊บแป๊บ
ตั้งแต่นู่นเลย
อันนี้ช่วงนี้คือยังไงกันเดี๋ยวลูกครูเชื่อถือได้ไหม
แป๊บแป๊บเปลี่ยนก่อน
ลงไปลึกๆเลยนะคะ มันจะได้ไม่ติด
ต่อเนื่องเลยถือดิ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนคะ
ที่ แลบ516ของอุดรวิทยานุกุลนะครับ เป็น
เอากลับไปก็ไป
ถือเดี๋ยวเสียบ
ตอนนี้ อันนี้หลอดเช็คระบบนะ เราจะหยดสองหยดลงไป
ทำไงวะ
ตีดิตีดิหยด
เพราะว่ากันว่าเอาทีละสอง
เราต้องทำอะไรของมือเราแบบของ
อ่ะ นี่นะนี่นะนี่นะ
หยดตลอด
ปึ๊บหนึ่ง ปึ๊บสอง
โอเคอยู่ด้วย
อันนี้เรียกอะไร มนุษย์
คน
คน ดูดู
ไปเลย
สละแค่นี้แหละ
อันนี้แลบอะไรครับอาจารย์อันนี้มันคืออะไรครับ
ตอนนี้เรายังกำลังอยู่ในแลบเรื่องของการลำเลียงสารนะคะ ก็จะมีการทดสอบสารในกระบวนการต่างๆไม่ว่าจะเป็นการออสโมซิสการลำเลียงสารโดยใช้ตัวอย่าง ก็มีทั้งมันฝรั่งนะคะ มีการลำเลียงของเลือดด้วยนะคะ แล้วก็มีกลไกที่เกิดขึ้นกับยีสต์ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เห็นทำอยู่ก็คือเป็นการชั่งตวงสารนะคะให้ได้ <laughs> บรรยากาศสนุกสนานนะคะ ถูกบ้างผิดบ้างนะ แล้วพิธีกรเป็นยังไงนะคะ พิธีกร
พิธีกรรอมันต้มสุกครับ
โอเคนะ
เทียบอีกครั้งหนึ่งว่าในเรื่อง
นะครับอาจารย์ครับแบบนี้ทำอะไรครับ
อันนี้จะดูกระบวนการหมักของยีสต์นะคะ เราก็จะมียีสต์แล้วก็มีกลูโคส ที่ความเข้มข้นที่แตกต่างกันนะคะสามตัวอย่าง เราก็เอาตวง สารละลายใส่ในหลอดใส่ในบีกเกอร์ แล้วก็ยีสต์ใส่ เราจะเห็นการกระบวนการหมักของยีสต์ใน ferment tube เอาตัวอย่างด้านหลังมาให้ดูหน่อย ferment tube เบาๆนะช้าๆ เนี่ยค่ะมันเริ่มเกิดกระบวนการหมักแล้วเห็นไหมมีฟองขึ้น เห็นไหม ข้างบนค่ะ แต่ว่าเราต้องรอเวลาสักประมาณเกือบ2 ชั่วโมง โอเค ค่อยมาเก็บผล
เป็นไงครับวันนี้แลบคุณได้ทำอะไรเหรอครับ
ทำใจ
เอาดีๆเอาดี
ก็ทำงานครับ ไม่ได้มาถ่ายคลิปเล่นแบบพวกคุณ
ๆเอาอันนี้เดือดนะเดือดนะ
ลาเล่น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 
ดีๆทำ
ก็เดี๋ยวเราจะมาโชว์ กินมันฝรั่งดิบนะครับ ไม่มีไซยาไนด์กินได้ครั้งเดียวในชีวิตนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ตามยถากรรมนะครับผม หลักๆแล้วแลบของเราก็คือเราจะหั่นมันฝรั่งนะครับชิ้นละ2 เซน แล้วก็ไปชั่ง ซึ่งตอนนี้เครื่องชั่งเต็มหมดเลยว่างแล้ว
แล้ว
งั้นไปแล้ว
ไปเลย
ไปแล้วบ๊ายบายโชคดี
จบแล้วครับไม่ได้พูด นี่
เอาภาพออก
นะครับขออนุญาตครับ
ตกใจหมดเลยอ๋อนี่ช่าง
วันนี้
อ๋อเรากำลังพูดคุยกันใช่ไหมคะเรื่องของระยะเวลาของการ hemolysis เนาะนักเรียนก็สามารถนะคะบริหารจัดการได้เลยอาจจะใช้วิธีการเทียบกันกับ กระดาษตัวอักษรที่ครูให้มานะคะแล้วก็นักเรียนต้องมีการดูด สารละลายนะคะไปส่องใต้กล้องจุลทรรศน์นะคะว่ารูปแบบของ เม็ดเลือดมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้มาสัมภาษณ์หน่อยครับ
ได้เลยค่ะ
วันนี้ให้อาจารย์ให้พวกผมทำอะไรบ้างอ่ะตั้งแต่1แลบ1ถึงแลบ5เลย
ก็เดี๋ยวให้นักเรียนบีฟให้ครูฟังดีกว่า
เอาไม่เอาอาจารย์บีฟสิ
ก็วันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการเกี่ยวกับเรื่องของการลำเลียงสารหลักๆก็จะเป็นเรื่องของการออสโมซิส นะแบบแรกก็จะเป็นเรื่องของการ พูดถึงมันฝรั่งนะคะถ้าอยู่ในสารละลายที่แตกต่างกันแล้ว ที่เหมือนกันสิแต่มีการเติมเกลือลงไปในเซลล์ของพืชแล้วมันจะมีความเปลี่ยนแปลงไปยังไงนะคะก็เดี๋ยว จะต้องไปดูด้านหน้าอีกทีนะคะอาจจะไว้ต้องไว้คุยในภายหลังอันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของการออสโมซิสเหมือนกันเป็นเรื่องของเกลือในรูปแบบของความเข้มข้นที่ต่างกันนะคะก็นักเรียนจะได้มีการเติมสารละลายต่างๆเนาะแล้วเราก็จะมาดูว่าถ้าแต่ละความเข้มข้นแล้วเนี่ยลักษณะของเนื้อเยื่อของมันฝรั่งจะเปลี่ยนไปยังไงเนาะมีแบบอะไรอีก แบบที่3จะเป็นเรื่องของ การ hemolysis ของเซลล์สัตว์นะคะหลักๆก็คือมีสารละลายจำนวนมากซึ่งก็จะมีผลกับเซลล์สัตว์นี่แหละก็จะเป็นเลือดนะคะคน
เลือดอันนี้เลือดมาจากไหนครับ
อันนี้ เลือดที่มาจาก การบริจาค ของสัตว์ใหญ่ประเภทหนึ่งนั่นคือวัวนะคะ
ไม่ใช่เอามาทำลาบใช่ไหมครับ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะนักเรียนเนาะอันนี้ต้องมีการผ่านเรื่องของจริยธรรมของการใช้เลือดอยู่นะคะ อันนั้นเป็นถุงเพราะว่าเป็นแพคเกจจิ้งเฉยๆใช่ค่ะใช่ค่ะมันจำนวนมากส่วนตอนนี้เพื่อนกำลังมุ่งมั่นนะคะในเรื่องของการทำอะไรเนี่ย อ๋อเรื่องของการดูแลเซลล์ยีสต์ว่ามันจะมีกระบวนการ เปลี่ยนไปยังไงนะคะถ้าเกิดมีสาร ละลายแต่ละประเภทต่างกันเนาะตอนนี้เพื่อนกำลังมุ่งมั่นนะคะเพื่อนก็คือใส่เสื้อกันหนาวมาร่วมแลบนะ <laughs> โอเคนะคะ ตอนนี้มุ่งมั่นมากนะคะ แต่ละคน โอ้นะคะ ใช้หลอดหยดอย่างนั้นเหรอวะ
โอ้โห
ใช่ใช่นะคะ ตอนนี้ทุกคนก็ มาถึงแลบสุดท้ายนะคะ ก็ให้โฟกัสที่หลอดนี้เนาะอันนี้หลอดเลือดใช้คนละอันกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของน้ำตาลกลูโคสนะฮะสารละลายน้ำตาลกลูโคสที่ปรับ pH ให้แตกต่างกัน ดูซิว่าถ้าเกิด pH ต่างๆ แล้วเนี่ยมันจะมีกระบวนการของการ หมักหรือกระบวนการทำปฏิกิริยากับยีสต์ยังไงนะคะยีสต์เป็นยีสต์อย่างดีนะคะ
อ๋อครับซื้อมาจากไหนครับ
ใช่ค่ะ ซื้อมาจากร้านค้า ใกล้โรงเรียนนะคะ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ของเราก็ถูกเพื่อนเขย่าอยู่นะคะ นักเรียนเขย่านานไปหรือเปล่าคะลูกเอาแก้มแม่ใช่ค่ะเปลี่ยนหลอดบ้างนะคะ ใช่ค่ะ กลัวไม่ละลาย เอามือคนไหมลูก <laughs> อันนี้ก็จะเป็นมีด้านหน้าอีกนะคะ ตอนนี้เพื่อนกำลังทำมันฝรั่งต้มอยู่นะคะ ก็ยังไม่เสร็จ เดี๋ยวพา ทีมงานมาถ่ายทำนะคะ เรื่องของการ ต้มมันฝรั่งนะคะ ซึ่งตอนนี้ใจจดใจจ่อ เละคีบออกมาคือเละแล้วนะคะ
ยังไม่เดิน
โอ้ยเธอขอโทษนะคะ ร้อนมือค่ะ เปิดด้านโน้นกัน <laughs> เป็นการใช้อุปกรณ์ผิดประเภทนะคะ
สวยจัง
สวยดูดีมากนะคะ จำได้ยังไงคะว่าของใครเป็นของใคร
ติดชื่อ
อ๋อ จริงๆครูว่ามันน่าจะได้แล้วล่ะ เอาเลยก็ได้ค่ะนักเรียน เดี๋ยวมันจะทำให้เธอเหนื่อยเกินไปนะคะโอ้สุกแล้วล่ะเธอ อยู่ในน้ำมันก็ดูเหมือนจะไม่สุกเนาะขึ้นมาก็คือใสแจ้วแล้วนะคะ ไปได้แล้วค่ะ ร้อนมือไหมคะ ร้อนใจมากกว่านะคะ ไปเลยค่ะนะคะ ตามเพื่อนไปเลยเพื่อนจะทำอะไรนะคะ ซึ่งเพื่อนน่าจะทำผิดพลาดอยู่พอสมควรนะคะ <laughs> อาการเป็นยังไงบ้างคะทุกท่าน